สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาที่ช่องของไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยก็จะมาโชว์ให้ทุกคนดูในการออกกำลังกายหนึ่งวันที่ไทยเล่นขาแล้วก็หน้าท้องเนาะไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ ท่าแรกของโปรแกรม playbook วันนี้ ก็จะเป็นวิ่ง cardio ก่อน ก็คือ sprint แปด รอบ ก็คือ เอ่อวิ่ง หนึ่ง นาทีในความเร็วสูงสุดที่เราจะทำได้นะ ก็คือไทยกดไปที่ สิบสอง แล้วก็พัก หนึ่ง นาที หนึ่ง นาทีก็คือก็เดินแบบช้าๆ ไทยก็เลยกดแค่เลข สาม ก็คือทำวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ แปด ที นะคะ
ท่าต่อไปนะ เป็นท่าที่สอง อันนี้ไทยจะทำ dumbbell front squat นะ อันนี้ก็ ยกดัมเบลมาไทยใช้แขนหนึ่งข้างนะ อันนี้ไทยใช้น้ำหนักในการ front squat เนี่ยก็คือ สิบห้า กิโล แล้วก็ จากที่ดูก็คือที่ไทยบอกไปก็คือถอยตูดเหมือนแบบนั่งเก้าอี้นะ ถอยไปด้านหลัง แล้วก็ หลัง ตรงไม่แอ่น แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ แล้วก็เข่าพยายามเหมือนแบบ ให้เข่ากับ หน้าเนี่ยตรงกันประมาณนี้จ้า ต่อมาท่าที่สองนะ น่าจะเป็นชื่อท่าว่า dumbbell leg lunge อะไรสักอย่าง เออ นั่นแหละ ไทยก็สลับขาซ้ายขวาเนี่ย เป็นอย่างนี้นะ ก็คือเข่ากับปลายเท้าจะ ไม่เลยออกมานะ แล้วก็ไทยจะเหมือนแบบ เตะเท้าออกไปก่อนเพื่อให้เหมือนแบบ เออ ก็ใช้พลังเพิ่มอีกนิดนึงในการที่จะออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ตัวเนี่ยพยายามตรงเหมือนเราแบบ แค่ย่อลงไปตรงๆแค่เนี้ย ใช่ แล้วก็อะไรอีก อืม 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 น่าจะประมาณนี้ พยายามทำให้ เหมือนทายประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จ้า แล้วก็ทำไป สองข้างนับหนึ่ง สิบที ค่ะ ท่าต่อมานะคะ อันนี้จะบอกก่อนเลยว่าเป็นท่าที่ทายอะ ตอนแรกสัปดาห์แรกทายทำไม่ได้เลย สัก สักครั้งเดียวก็คือทำไม่ได้ คือร่วง ทรง ทรงตัวกับบอลไม่ได้เลย <laughs> อ่ะ มาเริ่มกัน อันนี้เป็นช่วยในเรื่องของหน้าท้องเนาะ อันนี้ก็ต้องทรงตัวให้ตรงก่อน เอาขาวางไว้ที่บอล แล้วก็ดึงบอลเข้ามานะ ทายทำอย่างนี้ไป สิบห้าที ก็คือดึงแล้วก็เอาตัวให้ตรง แล้วก็ แล้วก็ดึงเข้ามา ใช่ แบบนี้ ก็จะเห็นว่าไทยก็จะมีเซเซไปนิดนึง ก็นิดเดียว ก็พยายามเกร็งหน้าท้องไว้ แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งเอาบอลเข้ามาใกล้มันก็จะยิ่งง่ายนะ แต่ถ้าเกิดเอาบอลออกไปไกลอย่างเงี้ยมันก็จะยากขึ้น ประมาณนี้จ้า อ้อ แล้วก็จะต้องทำจริงๆอ่ะ ท่านี้มันต้องทำ superset กับอีกท่าหนึ่งในท่าถัดไปนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ไหว ก็คือนั่งรอ คือเหนื่อยมาก มากมาก <laughs> โอเค จริงๆมันต้อง superset กับท่านี้ก็คือทำท่านั้นจบแล้วก็ท่านี้เลยทันที ท่านี้ก็จะบอกว่าเป็นท่าที่ทำไม่ได้อีก แต่อันเนี้ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นได้แล้ว ก็เริ่มทำได้ประมาณ สามที สี่ที แต่จริงๆอ่ะ ในโปรแกรมเขาให้ทำยี่สิบทีนะ ก็คือพัง ทำไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่าอันนี้ก็คือพัฒนาขึ้นแหละ นี่เห็นไหม ก็จะมีขาแบบยึกยึกยักยักนิดนึง ใช่ ก็นับเนี้ย หนึ่ง สอง อ่า พังละ เหนื่อย <laughs> ก็จะประมาณนี้จ้า
อ่ะ ท่าเกือบสุดท้าย ทายทำท่า Sketcher นะ ก็คือทำซ้ายนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยทำไป ยี่สิบ ที อันนี้ก็ฝึกการทรงตัวนะ แล้วก็ heart rate ก็แบบขึ้นทะยานแบบอยู่ แต่จริงๆต้องทำเร็วกว่านี้ แต่ว่าต้องทรงตัวให้ให้ดีก่อนนะ ประมาณนี้จ้า
โอเค อันนี้ทายก็แสดงให้ดูหนึ่งวันแล้วเนาะว่าที่ทายออกขาทายทำอะไรบ้าง ก็คือจะเป็นสไตล์แบบ HIIT cardio เนาะ เรียกว่า HIIT หรือเปล่า HIIT cardio หรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ประมาณนี้แหละ ท่าที่ทายออกก็คือวันนั้นก็คือออกไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบแคลเนาะ ประมาณนี้จ้า บ๊ายบาย